ครูรูไพบูลย์ประกาศข่าวดีกระต่ายพรรณนิภา วันวัดที่ 4 ที่พฤศจิกายน 2566 ครูไพรูบูบูเอประกาศข่าวโคดีของภรรยาดีนักร้องไร้ดังอดะย่างเย่กระต่ายไต่พรรณนิภานิชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เฮยีนยีดีสดีนั่นโดยครูไพรูบูบูเอนั้นนาเด้โพสเดตราเอบุเคบุอาความไข้ว่าโวตื่นเอตื่นชับใช้ร้อมแร่ข่าวโคดีเฮงเฮงปังปังตอลออดไปเด้อคนเด้ก่งไก่กระต่ายไต่พรรณนิภานี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณครูผู้ให้ผู้ใหญ่โยดีที่ดีเมตตามากๆคอที่รับซึ่งซื่อข่าวโคดีนี้ดีก็นี้อาจจะเอก็เป็นเรื่องเรื่อยอดวิวเพลงไหวิแม่ใหม่รือแม่เนื่องจากเนือสาวกระต่ายไต่พรรณนิภานี้เธอนั้นนะพิงปะเพอล่อยเพลงไหโลเม่ซึ่งกระเสตอบซื่อรับก็ดีก็ดีกินคาดเลยกี่ทีเทียเดียว